สวัสดีครับท่านผู้ที่รักในการปลูกต้นไม้ทุกท่านครับ วันนี้จะพามาเก็บมะม่วงนะครับ อากาศแห้งแล้งมากนะครับรอฝนมา เหมือนฝนจะตกนะครับแต่ก็ไม่ตกสักที นะครับรอวันแล้ววันเล่านะครับ มะม่วงก็ทยอยสุก นะครับ ก็ต้องรีบเก็บเพราะว่าปีนี้ไม่ได้ห่อนะครับ ถ้าไม่รีบเก็บก็เดี๋ยวแมลง อ่า วันทองเนี่ยก็จะ มาเจาะทำลายก่อนนะครับ เป็นมะม่วงแก้วนะครับก้นเขาก็จะออกเหลืองๆแล้วนะครับ ก็สุกแล้วล่ะครับ แต่ว่าเนื้อเขายังแน่นอยู่นะครับ อันนี้เป็นชุดที่สองนะครับของมะม่วงนะครับ ชุดที่สามเนี่ยผมลอง อาทดสอบดูนะครับลอง ฉีดฮอร์โมนกระตุ้นดูนะครับก็กำลังเป็นผลเล็กนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้คือชุดที่สาม คือชุดแรกนี่เก็บไปแล้วนะครับมะม่วงอันนี้เป็นชุดที่สอง แต่ชุดที่สามเนี่ยต้องดูว่าเขาจะ ติดไหมนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการทดสอบดูนะครับ โดยการกระตุ้นฮอร์โมน เขาก็ออกดอกช่วงนี่ครับ ดอกก็ร่วงนะครับโดน โดนฝนก่อนอาทิตย์อาทิตย์ ก่อนๆประมาณสักสิบกว่าวันนะครับ ดอกก็ร่วงเยอะเลยนะครับ ที่สุกหล่นบนดินก็มีนะครับแต่ว่าแมลงได้เจาะไปแล้วนะครับ ก็ทิ้งไปเลย แมลงวัน อ่าสีทองนะครับก็เยอะปีนี้ครับ หน่วยทำลายผลไม้นะครับ แต่โชคดีหน่อยก็คือมะม่วงแก้วนี่ก็คือจะเป็นมะม่วงที่ อ่าไม่เละนะครับ จะไม่เหมือนอ่าจะไม่เหมือนมะม่วงชนิดอื่นนะครับ พอใกล้สุกแล้วมะม่วงวันทองเจาะแมลงวันทองเจาะเนี่ยก็จะทำให้ ผลเนี่ยเละได้นะครับ เป็นหนอนข้างใน ดูครับต้นลำไยถ้าเป็นช่วงเย็นนี่คือใบเฉาเลยนะครับ สงสารต้นไม้ครับ น้ำไม่พอครับ ก็สูบได้ สองวันลดครั้งหนึ่งตอนนี้นะครับ พยุงไปก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำ อ่าไม่พอน้ำแห้งแล้วนะครับ ขนาดหญ้านี่ยังแห้งนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ลมมานะครับ เหมือนกับจะตก แต่ก็ไม่ตกนะครับ ไม่รู้ หายไปไหนนะครับ ฝน ต้นมะม่วงที่สวนนี่คือจะไม่สูงนะครับ เพราะว่าผมจะ แต่งกิ่งแล้วก็ตัด ตัดยอดตลอดนะครับ ต้นก็เลยไม่โตไม่สูงนะครับ เห็นไหมครับผมจะตัดยอดให้ทรงพุ่มเขาเตี้ย เวลาเก็บผลก็จะเก็บง่ายนะครับ ต้นนี้อายุประมาณหกปีแล้วนะครับ ประมาณหกปี ครับ เดี๋ยวไปเก็บต้นโน้นกันนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ผลสดทางสวนขาย ขายส่งกิโลละแปดสิบบาทนะครับ แต่ถ้าเอาจำนวนเยอะก็ลดลงนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ที่ เป็นโรคนะครับ ป่วยเป็นถุงลมโป่งพองนะครับ เป็นภูมิแพ้อะไรต่างๆนะครับ หรือว่า อ่า ต้องการที่จะเอาไปทำเป็น สมุนไพรนะครับ ตัวนี้ให้ฟรีนะครับ ก็มาติดต่อที่สวนได้นะครับ มีเยอะนะครับ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห ดูต้นเงาะครับ ตอนนี้ให้น้ำสองสามวันให้ครั้งหนึ่งนะครับ ดูสภาพหญ้าที่ตัดนะครับ ยังยังแห้งนะครับ นี่ครับ กำลังออกลูกเต็มเลยนะครับ สีแดงสด อันนี้ก้นเหลืองละ อร่อยนะครับ มะม่วงแก้วนะครับ มะม่วงชนิดนี้สามารถเก็บไว้กินนานๆได้นะครับ นี่ครับเป็น มะม่วงริมคลอง แต่ไม่มีน้ำนะครับโอ้ย ก้นเหลืองแล้วครับนี่ อย่างนี้คือถ้าเกิดเราผ่าออกนี่คือสุกนะครับ กรอบหวานนะครับอร่อยมากเลย เสียดายครับไม่ได้ห่อครับเพราะว่า มันไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็เลยปล่อยไปแล้วก็เก็บไปเรื่อยครับ เราต้องคอยดู ถ้าเกิดก้นเหลืองนี่คือเราเก็บเลยนะครับ เขาจะ ยังไม่สุกมากเต็มที่นะครับ ก็เก็บไว้สักหนึ่งวันสองวันก็สุกนะครับถ้าเกิดเราเก็บเลย ตอนนี้ก็ทยอย อ่าเริ่มก้นเหลืองกันเริ่มสุกกันมากแล้วนะครับ ก็เก็บได้ประมาณวันละ หนึ่งถัง นะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมรับชม การเก็บมะม่วงนะครับ อากาศแล้งนะครับร้อนนะครับ ไม่มีอะไรทำก็ค่ำๆเดินเก็บมะม่วง ยังไงฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ